สวัสดีครับพบกับ Redmi Note 14 5G จาก xiaomi นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับในงบประมาณ 7,000 บวกลบนั่นเอง จุดขายของเขาหลายอย่างนะครับอัปเกรดจาก Redmi Note 13 5G ทั้งเรื่องของกล้องมี OIS เรื่องของกันน้ำ IP64 มีลำโพงคู่แล้ว และแน่นอนว่าราคาสามารถจับต้องได้เหมือนเดิมนะครับเพียง 7,000 บวกลบเท่านั้นเองนี่อย่างที่บอกไปนะครับคือซื้อมาใช้งานทั่วไปวิ่ง rider อะไรต่างๆได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องและการใช้งานเป็นไงกันบ้าง เคสปกติเลยนะครับ แต่จะเป็นเคสแบบทึบนะ ก็xiaomi หลังๆมาแถมเป็นเคสทึบหมดละ แล้วก็มีหัวชาร์จกับสายชาร์จแถมให้ปกตินะครับแต่รุ่นนี้ก็รองรับการชาร์จที่ 45 วัตต์ รุ่นนี้มากับหน้าจอขนาด 6.67 นิ้วนะ เป็นจอ AMOLED ครับ ก็การแสดงผลต่างๆ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะ เทียบกับมือถือ 6-7,000 บาททั่วไปนั่นเอง ในเรื่องของความสว่างนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 2,100 nit นะครับ มุมมองการแสดงผลโอเคทีเดียว แถมขอบกระจกเนี่ยเรียบสนิทด้วยสามารถติดฟิล์มเล่นเกมดูหนังได้แบบเต็มตานั่นเองนะครับโดยความสว่างเนี่ยก็สามารถสู้แสงแดดเมืองไทยได้สบายๆเลย กล้องหน้าใส่มาที่ 20 ล้านพิกเซล รองรับสแกนนิ้วบนหน้าจอด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างว้าวเลย เพราะว่าปกติก็จะอยู่บนมือถือหมื่น up ขึ้นไปนะครับสำหรับพอเชื่อมต่อก็มีครบเลยทั้ง USB Type C หูฟัง 3.5 นะครับ จะอยู่ด้านบนพร้อมลำโพงคู่สเตอริโอ มี IR Remote สำหรับใช้งานรีโมทควบคุมพวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ ตามสไตล์ของ xiaomi นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็มากับฝาหลังนะครับ มีให้เลือกถึง 3 สีสันด้วยกัน ฝาหลังจะเป็นแบบ two tone นะครับ อันนี้คือสี Coral Green แล้วก็มีสี Midnight Black กับ Lavender Purple อีก 2 สีให้เลือกด้วยกัน กล้องหลักนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล ตัวนี้มี OIS แล้วก็คือกันสั่นนั่นเองนะครับ เวลาเราเดินถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยก็มีความนิ่งขึ้นนะครับ และมีultra wide ที่ 8 ล้านพิกเซล ได้ระบบมากับ Android 14 ครอบด้วย HyperOS 1.0 นะครับ การใช้งานต่างๆ ก็จะเหมือนกับ Redmi Note 14 ทั่วไปนะครับ คือตัวหน้าตาต่างๆ ก็จะไม่ต่างกันนะครับ ในเรื่องของเมนูการใช้งานต่างๆ ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ รวมถึงพวกแอปที่ติดมากับเครื่องเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับ เป็นแอปของ xiaomi ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่เหลือก็สามารถลบออกได้นะครับ แต่มันมีน้อยจริงๆครับ เท่าที่ผมลองดูมานะ ก็ใช้งานได้แบบสบายใจนะครับ ที่เหลือก็สามารถลงผ่าน Play Store ได้ตามปกติเลย จะเป็นพวกโซเชียล เป็นเกมอะไรต่างๆนะครับ ในเรื่องของ Service ต่างๆ ก็จะอยู่ในเมนู Setting ซะส่วนใหญ่นะครับ ด้านสเปคก็อย่างที่บอกคือตัวนี้เนี่ยก็มากับชิป dimensity 7025 นะครับ 5G แล้วก็ตัวแรมเนี่ยให้มา8 กิกและรุ่น 512 กิกจะให้แรม 12 กิกนั่นเองนะครับ โอเค เรื่องการใช้งานอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรนะ ตัว Wi-Fi ก็รองรับเป็น Wi-Fi 5G ปกตินะครับ โดยตัวนี้ก็ไม่ได้รองรับ Wi-Fi 6 นะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ครับ ในเรื่องของ อื่นๆนะครับ ก็จะมี NFC Xiaomi Share ต่างๆ ตามปกติ มี Android Auto สามารถ cast จอต่างๆ ได้ตามปกติ สามารถโหลดธีมโหลดอะไรเพิ่มได้นะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์พื้นฐานที่มีอยู่แล้ว เปิด 2 หน้าจอก็จะมีให้เลือกเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบแบ่งครึ่งที่เป็นแบบ standard ก็มีให้ใช้งานนะครับ หรือจะเป็นแบบ Pop up App ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันใครใช้ Dual App นะครับก็มีเหมือนเดิมนะ และข้อดีของ xiaomi คือเรารองรับ แอปได้หลากหลายมากๆนะครับโคลนเกมยังได้เลย โอเค กล้องอาจจะไม่หวือหวามากนะครับ เพราะใช้เซ็นเซอร์เดิมนี่แหละ 108 ล้านพิกเซล แต่มันมีกันสั่นครับ กันสั่นมีดียังไงนะครับ เวลาเราเดินถือหรือแบบถือมือเดียวถ่ายเงี้ย มันช่วยได้เยอะครับ โดยเฉพาะวิดีโอเนาะ แต่วิดีโอเนี่ยถ่ายได้แค่ Full HD นะครับ เหมือนจะ 4K ไม่ได้ ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ มือถือราคาประมาณนี้ มีโหมด Portrait นะครับ มีโหมด Night แล้วก็มีโหมดอื่นตามนี้ AnTuTu Test ได้ประมาณ 400,000 ปลายๆนะครับ แรงกว่า Redmi Note 13 5G พอสมควรเลยนะครับ ประมาณ 20-30%นะ ถือว่าใช้ได้เลย เรื่อง Storage ใช้ UFS 2.2 นะ ทั้ง 216 แล้วก็ 512 กิกเลย
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Hey, warming up. An enemy has been defeated.
ที่มีทดสอบไม่ได้คือ GPS นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะ ในเรื่องการจับสัญญาณก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าอยู่ในกลางแจ้งนะ ก็จับสัญญาณได้เยอะดีครับสำหรับ Redmi Note 14 5G ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเทียบกับ Redmi Note 13 5G ก็มีการอัปเกรดหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะกล้องที่มี OIS นะครับ กันน้ำ IP64 ลำโพงคู่สเตอริโอต่างๆ ก็มีครบนะครับ แถมสเปคต่างๆ ก็แรงขึ้นอีกด้วยนะก็ต้องบอกว่าใครที่หามือถืองบประมาณแบบ 7-8 พันบวกลบนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ คือมันมีคู่แข่งอย่างเดียวเลยก็คือ Poco X7 5G ตัวนั้นน่ะก็ต้องยอมรับว่าสเปคมันดีกว่าเนาะแต่ Poco มันขายแค่ออนไลน์ บางคนบอกว่า เฮ้ย ฉันอยากไปลองหน้าร้านน่ะ และ Redmi Note 14 5G ก็เป็นรุ่นที่ขายหน้าร้านนะครับ คือมีทั้งหน้าร้านด้วยมีทั้งออนไลน์ด้วย แล้วก็มีส่วนลดต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ ใครสนใจสามารถซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแท็กบน YouTube นะครับ แล้วก็สามารถคลิกบนคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน สวัสดีครับ